สวัสดีค่ะ คลิปนี้หน่อยก็จะพามาถักรอยยิ้มน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เอาไว้ตกแต่งกระเป๋าของเรา อุปกรณ์ที่ใช้ในการถักครั้งนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเชือกฟอกนะคะ สีเหลืองแล้วก็สีดำนะคะ เอาไว้ทำปากกับทำตานะคะ เราก็จะใช้เข็มทองหัว 5/0 นะคะ ในการถักรอยยิ้มน่ารักน่ารัก เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ถัก ยิ้มนะคะ เราก็จะถักโซ่5 1 2 3 4 5 พอโซ่5ก็แทงเข็มเข้าไปตรงหลักแรกนะคะ ทำเป็นวงกลม ถักโซ่2แล้วถัก F ลงไปตรงกลางนี้ 12 หลักนะคะ 1 2 ถัก F วนมาให้ได้ 12 หลักนะคะ พอถัก X มาได้ 12 หลักแล้วนะคะ เราก็จะ C ปิดเข้าไปตรงที่เรา ถัก F หลักที่ 1 นะคะ วงกลมของเราก็จะมีทั้งหมด 12 หลักนะคะ จบแถวที่ 1 พอแถวที่ 2 ก็ถักโซ่ 2 แล้ว แทงเข็มลงไปที่เดิมนะคะ ถัก F ขึ้นมา 1 หลัก แล้วก็แทงเข็มลงไปที่เดิม ถัก F อีก 1 หลัก ในรอบที่ 2 นี้เราจะถัก F 2 หลัก ไปทุกหลักนะคะ ในรอบที่ 2 พอหลักที่ 2 ก็ถัก F 2 หลัก ถักวนไปแบบนี้จนจบรอบที่ 2 ก็จะได้ทั้งหมด 24 หลักนะคะ ถักวนมาจนครบทุกหลักก็จะได้ 24 หลักนะคะ นับดูด้วยนะคะว่าได้ 24 หลักไหม พอได้ 24 หลัก เราก็ C เข้าไปตรง ที่เราถัก F หลักแรกเลยนะคะ ปิดจบแถวที่ 2 แถวที่ 2 ก็จะมีอยู่ 24 หลักนะคะ พอแถวที่ 3 ถักโซ่ 2 แล้วถัก F แทงไปที่เดิมนะคะ 1 ครั้ง หลักที่ 2 เราจะถัก F 2 หลัก พอหลักที่3ถัก F 1หลักนะคะ พอหลักที่4ถัก F 2หลัก ถักแบบนี้สลับกันไป จนจบแถวที่3เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แถวที่4ถัก F 2หลัก พอแถวที่5ก็ถัก F 1หลัก แถวที่6ก็ถัก F 1หลัก แถวที่6ถัก F 2หลักนะคะ ถักแบบนี้สลับ กันไปจนจบรอบที่3เลยนะคะ ถักวนมาจนจบแถวที่3ก็จะได้ทั้งหมด36หลักนะคะ แล้วเราก็ซีปิดเข้าไปตรงที่เราถัก F หลักแรกเลยนะคะ เราจะจบรอบที่3พอแถวที่4ถักโซ่2เหมือนเดิมนะคะ แล้วถัก F ลงไปที่เดิม1ครั้ง ถัก F หลักที่2 1ครั้ง พอหลักที่3เราจะถัก 2F นะคะ บนหลักที่3หลักที่4ถัก 1F หลักที่5ถัก 1F พอหลักที่6เราจะถัก 2F นะคะ ถักแบบนี้สลับกันวนรอบแถวที่4เลยนะคะ ถักวนมาจนจบแถวที่4ก็จะได้ทั้งหมด48หลักนะคะ แล้วก็ C เข้าไปตรง F หลักแรกของเราเลยนะคะ พอจบแถวที่4พอแถวที่5ก็เหมือนเดิมนะคะ ถักโซ่2ถัก F ลงไปที่เดิม1หลัก แล้วก็ถัก F ตรงหลักที่2 1หลัก ถัก F ลงไปตรงหลักที่3 1หลัก พอหลักที่4เราจะถัก F 2ครั้งนะคะ หลักที่5หลักที่5หลักที่6หลักที่7เราจะถัก F 1หลักนะคะ นี่ค่ะ พอหลักที่4ถัก F 2หลักใช่ไหมคะ หลักที่5ถัก F 1หลัก หลักที่6ถัก F 1หลัก หลักที่7ถัก F 1หลัก พอหลักที่8ก็จะถัก F 2หลัก ถักแบบนี้วนรอบจนจบแถวที่ 5 เลยนะคะ ถักวนมาจนจบแถวที่ 5 ก็จะได้ทั้งหมด 60 หลักนะคะ ก็ C เข้าไปตรงหลัก F หลักแรกนะคะ ปิดจบแถวที่ 5 แถวที่ 6 ก็ถักโซ่ 2 แทงถัก F ลงไปที่เดิมนะคะ 1 หลัก หลักที่ 1 แล้วถัก F ตรงหลักที่ 2 ถัก F หลักที่ 3 ถัก F หลักที่ 4 พอหลักที่ 5 เราจะถัก 2F นะคะ 1 2 หลักที่ 6 ถัก 1F หลักที่ 7 ถัก 1F หลักที่ 8 ถัก 1F หลักที่ 9 ถัก 1F พอหลักที่ 10 ก็จะถัก 2F นะคะ เราก็จะสักสลับกันไปจนจบแถวที่ 6 เลยนะคะ ถักวนมาจนจบแถวที่ 6 ก็จะได้ทั้งหมด 72 หลักนะคะ ก็แทงเข็มเข้าไปตรง F หลักแรกของเรานะคะ C ปิด อันนี้ตัวยิ้มก็จะพอแล้วนะคะ เอา 6 แถว ตัดเชือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตากับปาก กับรอยยิ้มให้อีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับตัวที่เป็นวงกลมของเราเอา 6 แถวนะคะ